กะสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะวันนี้ก็มาทางพี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่ามาผ่านมาทางนี้เนาะมีโอกาสก็เลยแวะเข้ามาหาทางน้องโมพี่น้องเอ้ยน้องโมเนาะสบุญก็มาครั้งมาตั้งแต่โดนนั่นแหละปีกายนี่พี่น้องเนาะที่ว่ามามอบเงินให้ทางน้องโมที่ว่าไปผ่าตัดที่แก้มเราหั่นแหละอ่าตอนนั้นสบุญเคยเอาเงินมามอบให้เทื่อนึงเนาะเป็นผู้ใหญ่ใจบุญคือแม่ครูมาลาพ่อบุญมาตอนนั้นเนาะที่ให้สบุญเป็นสะพานบุญให้มามอบให้ทางน้องโมอ่าคือว่ามื้อนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่สบุญสิแวะมาเยี่ยมยามทางสาวโมเพิ่นเนาะอ่าน้องโมแหละพี่น้องเอ้ยที่ว่าได้พาโอ้เห็นแต่ในคลิปพี่น้องเนาะสิแม่นเก่งหลายเป็นหมอเนาะอุ้ยทั้งที่แก้มของน้องโมนี่เป็นบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เห็นในคลิปนี่โอ้ยจนจื้อเราบ่ได้เลยทางน้องโมเนาะอ่ะมื้อนี้มีโอกาสแวะมาเยี่ยมยามทางน้องโมมาถามข่าวถามข่าวก่อนมาอีกมื้อนี้พี่ออกมาอยู่ด้านนอกพี่น้องเอ้ยผู้ทางสร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้อยู่เนาะโอเคพี่น้องเอ้ยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสบุญสิเข้าไปเยี่ยมยามถามข่าวทางน้องโมซะก่อนเนาะความเป็นมาเป็นจังใดพี่น้องเอ้ยแก้มเพิ่นอุ้ยดีใจนำทางน้องเพิ่นเป็นน้องโมคนใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยอ่ะพี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ยเคยมาปีกายนี่มาอีกมื้อนี้สาวโมเพิ่นได้เฮือนใหม่เนาะทางน้องโมโอ้ตัวน้องโมคนใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยเห็นดีใจนำทางน้องเพิ่นเนาะโอ้ตัวพี่เฮือนเราสิบเสาสิบห้าต้นเลยยังไงมื้อนี้มาทางนี้เด้อมาทางบ้านนาแพะโอ้ทางทีมงานสร้างเพิ่นเฮ็ดฮะเดี๋ยวเราสิเข้าไปอ่า <laughs> มากับสาวนวลผู้จักละจมหยังไว้ผู้เดียวแล้ว <laughs> สบายดีเด้อโดยจมหยังได้สาวนวลนางแยงเฮือนงามบ่โอ้ยน่ะใส่ทางน้องโมโอ้อ่านั่งแยงอยู่นี่โอ้ยบ่ไปนั่งอยู่พุ่นเอ้เดี๋ยวหาทางน้องโมก่อนเด้อแม่เด้ออ่ะพี่โอ้โตสเราหาฟืนเองเราบ่อันนี้อืมเพิ่นใกล้ป่าโลดหาฟืนง่ายเนาะทางน้องโมเฮ้ทางน้องโม <laughs> อ่าเด้อสบายดีล่ะ ป้าตัวคืองามแถวบัดนี้ <laughs> บ่เห็นกันแต่ดนแล้วจื้อกันได้อยู่บ่ล่ะ บ่โอ้ยปงไว้นี่ก่อน ป้าบัดนี้คืองามกว่าเก่าบาดนี้ คันไปพ้ออยู่เซโนนี่คันนั้น ใส่สิใส่แว่นจักหน่อยนี่ จื้อบ่ได้เลยแหละ
โดย
อืมทางน้องโมเป็นน้องโมคนใหม่แล้วบัดนี้นั่นล่ะ
โดย
อืมเฮือนเจ้าบ่อีหล่ะอันนี้
แม่น
ป้าคือได้เฮือนหลังใหญ่หลังงามแท้บัดนี้
โดย
ได้ใหม่เบิดคุอันคุแนวคนก็ใหม่เฮือนก็ใหม่บัดนี้
โดย
อืม ทางสาวนวล
สบายดีเด้อ
โดย
อืม งามกว่าเก่าเลยเนาะ
บ่ได้กลัวแล้วหลายเท่าเลยแหล้ว
<laughs>
แต่เก่งเนาะหมอเพิ่นเนาะน้องโมเนาะ
โดย
ว้ายอมรับเลย คือมืดแท้ข่อย
เพราะว่าเปลี่ยนมุมบ่
เนาะเปลี่ยนมุมบ่น้องโม
โดย
ยังงามซะเนาะ
อ่าสามโมสามโม
น้องโม อ๋อเอาเราก็เป็นผู้ใหม่แล้วเนาะบัดนี้ อืมเจ้าก็บ่เบิ่งบ่เราไปอั่นหมอเพิ่นเฮ็ดให้เรานะ
เบิ่ง
อืมคักคือว่าสร้างนี่
ก็ฮู้คือกันอืม
เนาะล่ะ
โดย
ถือว่าเพิ่นเก่งเนาะ
เก่งแล้ว
แม่น
สามารถแบบผ่าตัดอิหยังแบบมาเป็นสภาพเดิม เก่งเก่งเก่งยอมรับ อืมโยกย้ายมาหลุนได้ได้นี่เนาะ
บ่คิดบ่
ก็บ่โดน เราก็ได้เดือนปลาย
อ๋อหมางออกมาพี่เนาะ
แม่น โดย
อืมบัดที่พุ่นได้สับให้อยู่ล่ะ
ก็ปะไว้หั้น เพราะเป็นดินมูล
โอ้ ตัวนั้นเป็นดินมูลตัวนี้ดินผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้บ่
โดย แม่น
อืมคือกว้างแท้ล่ะมันฮอดไสอันนี้
โดย
กว้างแฮงเนาะ
ฮอดรั้วพู้นเดะ ฮอดทาง
ป๊าฮอดรั้วฮอดดอนพู้
อันนี้ก็ฮอดหว่างขาเรือนนี้
โอ้ตัวซื้อหลายปานใดอันนี้
จัก จักหมื่นเบิดนี่
แสนหนึ่ง
โอ
โอ้ยพอ้ซื้อแล้วเนาะ
โดย
โดยผู้ใหญ่ใจ
อืม
ซื้อให้ เฮือนนี่ก็ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นบ่เฮ็ดให้ล่ะ
กว้างแฮงเลยดิ
แม่น
โอ้โต ผู้ใหญ่ใจบุญมาทางเจ้าโดยตรงเลยบ่ลูก
โดย
อ๋อ เพิ่นเริ่มเฮ็ดแต่ดนแล้วบ่เฮือนนี่
ก็ตอนออกมานี่แหละ
อ๋อตอนออกมานี่
แม่น
เฮ็ดสำเร็จขึ้นเลยบ่หรือว่าอั่นเฮ็ดเป็นขั้นเป็นตอน
ขั้นตอน
อ๋อ
อืมแต่ละขั้นละตอนไปเรื่อย
แม่น
ขั้นตอนอันที่เพิ่นตั้งเสาเทคานนี่เท่าใดล่ะสร้างทางนี้
ทางช่างเพิ่นน่ะหมื่นห้า
โอ้ส่ำกันกับทางพู้นเนาะ
โดย เพราะว่าเสาต้นละพัน
อืมหมื่นห้าแล้วบัดนี้ตั้งตัวนี้เมี้ยนแหละ
โดย
ขึ้นต่อใหม่บัดนี้
ก็ยังบ่รู้ เพราะว่ายังบ่ทันมีงบ
ๆอื้อหือ
อ๋อเอาเอาตามขั้นตามตอนก่อนเนาะลูกเนาะ
แม่น โดย
ความกว้างจักเมตรสามโม
อืม
สิบสองคือว่า
สิบสองคูณหกบ่
สิบสองคูณเจ็ด
โอ้ส่ำเฮือนน้องหมวย
โอ้โอ้
โดย
โอ้สองแม่ลูกเอิงเติงแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
อ๋อผู้ใหญ่จักท่านล่ะเข้ามาช่วยเฮ็ดเฮือนเจ้า
กันสองคน
คนหนึ่ง
นี่ โอ้แบบเพิ่นยิงตรงมาเลย
โดย
อ๋อ
อืม ดีใจนำซะเนาะ
อ๋อๆๆๆดีใจนำเด้อล่ะเด้อ
โดย
เออเออๆๆ
อือๆได้แล้วเนาะบัดนี้อ้าวเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างบัดนี้
โดย
<laughs> หน้าตาก็เป็นจริงเบิดแล้วบัดนี้เป็นอั่นความฝันออกมาแบบคนใหม่เบิดทุกสิ่งทุกอย่างเลย <laughs> ดีใจบ่ล่ะ
โดย ดีใจ
อืมตอนนั้นก็บ่ได้คิดว่าตัวเองสิได้มาเปลี่ยนแปลงปานนี้เนาะลูก
แม่น บ่ได้คิดว่าสิมาฮอดจุดจุดนี้
อื ม
คิดว่าสิบ่ได้มาฮอดพี้แล้วแหละ
อืมเพราะว่าตอ
คิดว่าสิจบแล้วแบบซี้
อืมคิดว่าชีวิตตัวเองสิจบแล้ว
แม่น
อืมก็เราเปลี่ยนแปลงขึ้นมาได้ก็เพราะบุญคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นเนาะ
แม่น โดย
ข้อยก็เห็นแต่ทางบ่าวเตียงเพิ่นพาไปช่วงน้องผ่าตัดน่ะก็โอ้ยเบิ่งอยู่ได <laughs> บ่าวเตียงบ่าวตุ้นเนาะช่วงอะเนาะ
โดย
อืมแต่ว่าไปเช็กไปเบิ่งอยู่แม่นบ่
อา
ไป
อืมตามหมอนัดบ่
อืม
แม่น
ยังมีเพิ่นนัดอีกอยู่บ่ล่ะนี่
ยัง เพราะว่าแข้ว้เราก็ยังบ่ทันได้ใส่
โอ โอ้ทางลุ่มทันได้ใส่
แม่น
อ๋อ
ยัง นัดหลายเทื่ออยู่
อ๋อ
อันนี้ก็เดือนหน้านี้ก็ได้ไปอีก
อ๋ออันทางเทิงนี่เป็นแข้วเราเองเลยบ่โอ้แต่ว่าทางลุ่มนี่บ่มีเลย
แม่นแข้วเอง ทางลุ่มนี่บ่มีเหลือสองเล่ม
อ๋อ
เพิ่นเอาออกบ่หรือว่าแนวใด
แม่น เพิ่นเอาออก เพราะว่าเพิ่นตัดคางเราออกเดะ ใส่เหล็กเดะตอนนี้น่ะ
อื
อ๋
มอือๆๆ
แม่น
ออ๋อๆๆ
คางเราครึ่งหนึ่ง เหล็กครึ่งหนึ่งแบบซี้
อ๋อหมอเพิ่นซังคือเก่งคักเก่งแน่แท้สาวนวลเนาะเก่งอีหลีเนาะน้องโมเนาะ
แม่น โดย
เพิ่นเรียนจบมา
แม่น
อื
แล้ว
มเปลี่ยนแปลงแม้แต่กระทั่งใบหน้าคนคือเพิ่นเว้าให้เนาะเปลี่ยนโฉมใหม่
โดย
อืมแต่มานี่นัดมานี่คือว่าสิเอาเหล็กออกบ่
ก็บ่ได้ออก ใส่ตลอดชีวิตเลยแหละ
โอ
ไปใส่แข้วบ่
้
ไปใส่แข้วหากแต่ยังบ่รู้ว่าได้ใส่มื้อใด
อ๋อ
ยังพอแรง
อ๋อยังอีกจักเทื่อเพิ่นนัดนี่ล่ะ
อืม
ประมาณสามเทื่อ เพราะว่าเราต้องได้ผ่าตัดทางในแปลงรูปเป็นทรงพันขึ้นน่ะ
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้มันเจื่อนพันน่ะ
อ๋อๆๆแบบว่ามันแบบว่ามันหลุดมันหลุยออกว่าซั่นซะ
แม่น มันเจื่อนเพียงเลยแบบซี้
อื
คันบ่มีทรงพันขึ้นแล้วเพิ่นสิไปตกแต่งอีกพอแรง
ม อืม
สิได้เจ็บหลายรอบอยู่
แต่ว่าค่าใช้จ่ายนี่ก็ยังหลายอยู่บ่ล่ะแบบเราไป
ก็ ค่าใช้จ่ายเพิ่นก็เว้าว่าถ้าว่าใส่แข้ว เพราะว่าต้องฝังรากเทียมเดะ ใส่แข้วแบบถาวรเลยบ่ได้สบออกสบเข้าน่ะ
อ๋อ
ก็แสนปลายเพิ่นว่า
ป๊า
แม่น บ่รู้ว่าสิได้ใส่หรือบ่ ฟังเบิ่ง
อ๋อๆถ้าว่าเราบ่มีเงินก็ต้องใช้เทียมเอาเนาะล่ะ
แม่น
คันใช้เทียมนี่แพงบ่ลูก
ก็เพิ่นบ่ทันได้เว้า เพราะว่าเพิ่นบ่ได้แนะนำว่าให้ใส่แบบถอดออกถอดเข้า เพราะว่าเราอายุยังน้อยเพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นอยากแนะนำให้ใส่แบบถาวร
อ๋อแต่มันก็อยู่ที่อั่นเงินคำหั้นแหละเนาะล่ะเนาะ
แม่น ก็เลยไปรอบนี้ว่าสิถามเพิ่นว่าใส่แบบธรรมดาได้บ่ เพราะว่าเงินบ่พอแบบซี้
อ๋อพอได้ว่ามีตัวดันเนาะ
แม่น
อือๆๆเราก็ลองถามเพิ่นเนาะ
แต่ว่าของน้อยๆแต่ว่ามันก็เพิ่นก็เสี่ยงหลายเนาะ
โดย
อื
แม่น
มคันไปบัดนี้ก็ไปกับบ่าวเตียงคือเก่าบ่ล่ะ
โดยเพิ่นว่าสิพาไปคือเก่า
อ๋อ อืมบ่าวเตียงนี่ก็บ่ได้ธรรมดาเดะบ่าวเตียงก็สุดยอดเลยแหละสาวนวลเอ้ยเนาะไปฮอบทีปฮอบแดนเลาก็ได้
แม่น โดย แม่น
อือๆ
เพราะว่าคันบ่ได้อ้ายเพิ่นก็สิแย่อยู่ เพราะว่าค่าใช้จ่าย
แม่น
ค่าเดินทางไปนี่มีแต่ทางอ้ายเพิ่นเสียให้จนหมด
เพราะว่าอีกอย่างเราก็บ่รู้ทางไปอีก
แม่น
แม่นๆถ้าบ่ได้คือเลาเว้าถ้าบ่ได้ทางบ่เตียงก็บ่รู้เส้นทางสิไปเนาะ
โดย แม่น
อือๆๆ
ก็เงินคำก็แฮ่งสิบ่พออีก เพราะว่าค่าใช้จ่ายน่ะ
อืม
เงินที่ทางผู้ใหญ่มอบให้ก็คือมีแต่ค่าหมออย่างเดียวหั้นน่ะค่ากินค่าอยู่บ่าวเตียงออกให้จนหมดแบบซี้
อืม อ๋ออ้อๆๆๆ
อืม ถือว่าเลาช่วยทุกอย่าง
อื
แม่น
ม
ก็ดีแล้ว
ถือว่า
ก็ยอมรับในน้ำใจของเพิ่นอยู่
ล่ะเนาะ
แม่นแม่นบ่เตียงก็แต่เราเบิ่งเราก็ยังว่าสุดยอดแล้ว
โดย แม่น
เพราะว่าเพิ่นพาไปนี่บ่แม่นว่าใกล้ๆเนาะ
โดย
ไปไปตลอด
แม่น
อืมถ้าว่าด้วยลำพังตัวเราไปเองก็บ่รู้ว่าสิจุดใดเนาะล่ะ
โดย
<chuckles>
เราก็แฮ่งบ่เคยไปซ้ำ
แม่นถือว่าเก่งนะเพิ่นก็ได้พาไป
ก็ยังดีเพิ่นพาไปเนาะ
อืม
โดย
ไปทุกบ่อนทุกที่
ถือว่าบุญของเจ้าก็มีหลายเลยล่ะเอ้ย
โดย
เพราะว่าหลายคู่หลายคนที่เจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็เพิ่นก็บ่ได้ว่าพาไปทุกคนเนาะอันนี้ก็ถือว่าบุญของน้องเพิ่นนี่หลาย
แม่น
แม่นแม่น
อืมก็เพราะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยกันหลายคน
โดย
คิดเบิ่งผ่าตัดนี่มันบ่แม่นน้อยๆเนาะน้องโม
แม่น
รวมแล้วอีหล่ารู้บ่ว่าเบิดหลายปานใดล่ะ
ก็ ก็เกือบสามแสน
เบิ่งแหน่สะนวน
บัดนี้ทางโรงบาลเพิ่นช่วยนำ
อื
บัดนี้ทางบริษัททำคางกระต่ายเทียมเพิ่นก็ช่วยนำ
ม
เพราะว่าราคาคางกระต่ายเทียมมันก็ตกอยู่แปดหมื่นปลาย
อืม อื
แต่เพิ่นเอานำห้าหมื่นบ่
ม อืมเพิ่นก็ยังมีส่วนลดให้
ส่วนลดลงเนาะ อา
แม่นบ่ว่าห้าหมื่นเราก็จำบ่ได้แหละ
อ๋อ อาๆๆๆอ
ก็สิหลุดหั้นแหละ <laughs> เราก็ลืมแล้ว
อา
า
โดนเติบแล้ว
<chuckles>
แม่นๆเราก็เนาะ
แม่น ๆ
แต่เพิ่นบ่ได้เอาราคาเต็มแบบซี้นะ
อาอาๆๆๆก็ดีแล้วแหละล่ะเอ้ย
แม่น
อืมเราได้มามีชีวิตออกมาอยู่แบบนี้ก็ถือว่าอันนั้นแล้วเนาะ
โดย
ที่เราก็อุกอั่งนำที่มันเป็นเนาะ
อืม
โดย
นี่มันก็เบาบางเลยล่ะ
แม่นๆๆ
โรคภัยไข้เจ็บ
วางไปหมด โล่งไปเลย
<chuckles>
ทุกข์ยากนั่นก็บ่ปานใด ขอเพียงแต่เราบ่มีพยาธิก็ถือว่าโอเค
ขอเราอยู่ดีมีแรงเนาะล่ะ
แม่น
อืม
เอาพยาธิออกจากตนจากตัวแล้วก็ เออ บ่เป็นหยัง เพราะว่าตอนนี้บ่ได้เจ็บได้ปวด เมื่อก่อนบัด
อืม
โอ้ย กินหยังก็ยาก อยู่ก็บ่ได้แบบซี้นะ
ของท่าแต่มื้อคือเพิ่นเว้าหั้นแหละเนาะ
แม่น
บัดนี้ก็คือสิได้อยู่ต่อไปอีกโดนนาน
แต่ว่าการอยู่การกินก็ยังแบบคะลำอยู่บ่
โดย ก็บ่ได้คลำ แบบว่าเราก็เกือบกินได้หมดทุกอย่าง
อืม
จักเราสิคะลำไปหยังเนาะ
แม่น
เออเพราะว่ามันบ่แม่นว่าเราเจ็บในท้องในไส้เนาะ
แม่น
เพิ่นผ่าออกแล้วก็ถือว่าเซา
แต่เมื่อก่อนน่ะเออคลำอีหลีเมื่อก่อน แต่เดี๋ยวนี้บ่ได้คลำแล้ว
อ๋อ เพราะว่าเมื่อก่อนคันกินแล้วมันก็เจ็บบ่ล่ะ
มันสิผิดเนาะ
แม่นมันเจ็บแล้วมันก็สิใหญ่ขึ้นอีกแบบซี้นะ
อื
อืม
ถ้าเรากินผิดนะ
ม
คือว่าเราเป็นน่ะสี่ปีห้าปีนะ คือว่าไข่นี่เราบ่ได้กินเลย
ซุมื้อนี้บ่ได้กินเลยบ่ล่ะ
กินแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อแต่ก่อนนี่บ่ได้ <chuckles> ข้อยมาเยี่ยมแล้วข้อยไปซื้อไข่ให้เลาโอ้บ่ได้กินไข่ซ้ำเลา
แต่ก่อนนี่บ่ได้กิน
อื
แม่น แต่ก่อนเรา
ม
<chuckles>
บ่ได้กิน อยากก็อด
เออ อ๋อ
เพราะว่าถ้ากินแล้วมันรู้สึกแบบว่าผิดเลยแบบซี้
โอ
รู้สึกว่าเจ็บ้แล้วก็
อ้อๆๆ
เบ่งขึ้นบ่
คือว่าเบ่งขึ้นแม่น
โอ
ถ้าบ่กินน่ะพออยู่แบบซี้
้ มันก็เบ่งคือไข่เนาะ
แม่น
อืม อ๋อเหล็กอันนี้ก็เหล็กใหญ่ที่เจ้าบ่ซื้อมาเองล่ะ
ก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้
อ๋อผู้เส้นบักใหญ่เหล็ก
โดย
เออเพิ่นสิสั่งว่าเหล็กประมาณนี้เบอร์นั้น
แข็ง
แม่น
อืม
ความคิดเพิ่นทางนั้นเพิ่นแนะนำมาเนาะ
โดย
อืมผู้ใหญ่เพิ่นก็แบบว่าเพิ่นมาเฮ็ดให้ทางน้องตรงเลยหั้นนะสะนวน
ถือว่าดี แม่นๆ
โดย
อืม
ก็ดีแล้วเพิ่นช่วยเพิ่นชูเรา
ๆดีใจ ไผอั่นหาฟืนมากองบักใหญ่
เราสองคนกับแม่ เพราะว่าทาง้เดินนี่เดะก่อนสิได้ออกนะ
โอ อ๋อตอนนั้นมันเป็นป่าบ่ล่ะ
เพราะเมื่อก่อนมันเป็นป่ารก แม่น เป็นป่ารกแบบซี้แหละ
อืมคุณแม่ก็แข็งแรงเด้อผู้นั่งยิ้มเป้ยๆอยู่พู้
ก็ได้ถางแล้วก็ได้ออกมาอยู่พี้
เออ เออเออๆดีแล้ว
โอ้ถือว่าดินอันนั้นแบบดินมูลไผอยู่ก็อยู่เนาะเออถ้าไผมีดินเนี่ยก็
แม่นแม่น
อืม
ออก
โดย
อื
อืมก็เลยปะไว้หั้นบัดนี้
มอือ
แม่น
อื
ๆโล่งดีดินใหม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยทั้งโล่งทั้งกว้างบาดนี้
ม ทางทางนี้สุดเท่านี้บ่ล่ะ
โดย
อ๋อป๊าได้เฮ็ดฮอดสามหลังพู้นเดะนี่
โอ้สุดพุ่นอีกเนาะหัวพุ่นแล้ววะแลน
บ่นี่
บ่ฮอดป่านั่นบ่ล่ะ
แม่น แล้วก็กกไม้จิกนี่แหละ
เอากกจิกน้อยแม่นบ่
หาบ่
แม่น
อ๋อ
เห็นแลนเนาะหรือว่าเพิ่นบ่ได้พังแลน
กกไม้หั้นเด้กกจิกอันนี้
บ่แดนมีอยู่หลักโฉนดแต่มันต่ำ
อืม
โอ
อืมๆเราก็ต้องเอาไม้แก่นใส่นำเนาะ
ยังบ่ทัน้เฮ็ดรั้ว แม่นถ้าดินอ่อนจั่งเฮ็ดรั้ว
กว้างกว้างกว้าง
อา
ดินยังแข็ง
ได้เรือนแคมทางเด้น้องโมบัดนี้
โดย
ปลูกผักปลูกหญ้าต่อไป
<laughs> ได้หม้ออีกเด้น้องโมเนาะพู้ตอันนี้เข้าไปในอีกก็ไกลเติบเด้เนาะล่ะเนาะ
แม่น โดย เกือบสองหลัก
อืมอันนี้เพิ่นอยู่ครึ่งกลางเนาะออกไปพู้นอืมอาจ้ะดีใจบ่คุณแม่เอ้ย
แม่น
<laughs> ดีใจแล้ววะ
ดี <laughs> ใจ แล้วว่ะมาออกมาอยู่กับแม่
อืมใกล้ๆกันเนาะเฮือนชานลานแป้น
อืม อืม
จุนเจือกันไปมีป่ามีดอนแต่ว่ามีเฮือนคนอยู่ก็อบอุ่นดี
พากัน
โดย
อุ้ยมัน
ก็บ่เป็นตาย้านเนาะ
คักได้อันนี้ค่ะมันอยู่แคมทางนี่มันสิ
ใกล้ถนนหนทาง
แม่น
เป็นตาย้านหม้องใด
อยู่ใกล้ถนนหนทาง
อา
พออยู่อยู่
เด้
หากแต่ออกมาแรกแรกก็ แบบว่าเราบ่ชินหั้นนะ ก็คือบ่คัก
อืม
บัดอยู่แบบซี้เข้าไปในบ้านคือบ่คักเว้ยอยู่
เออบัด
อืม
อยู่นอกม่วนกว่า มันเงียบหั้นนะ
มันโล่งดีเนาะอ่ามันโล่งเงียบ
สังเกตเราไปบ้านโพนสิมมันเดะสะนวนเที่ยวไปคุมื้อยังคือไปนานี่
แม่น แม่น
เอออันนี้ก็คักเดะนี่
โดย
ข้อยมาแต่ปีกายนี่เทื่อที่สองเดะนี่
ที่สองเช่นกันก็บ่ได้สุมาเช่นนี้อ่า
แม่นบ่ เออเราก็อยากมาอยู่เนาะเออเพิ่นมีเวียกอยู่ทางนั้นก็เลยบ่ได้มามื้อนี้ก็มีโอกาสก็เลย อั่นแวะเข้าหาน้องต้าแหน่ก็เลยแวะมาหาเจ้านี่แหน่เพิ่นอยู่ตรงกันเลยกับเรือนน้องต้าพู้น
โดย
ตรงข้ามกันเลย
เออตรงกันเลย
โดย
<laughs> อืมคักเดะนี่เป็นป่าเป็นดอนเนาะอืมรู้สึกโล่งสบายใจเด้เนาะน้องโมเนาะ
แม่น มันก็อยากเงียบแบบว่า อยู่บ้านมันแบบว่ามันก็อยากวุ่นวายแหน่นะ เสียงตู้เสียงหยัง อยู่พี้มันก็โล่งไปแนวหนึ่งอีก
แม่น ลางเทื่ออากาศร้อนๆได้ยินเสียงตู้ขึ้นนี่โอ๊ยสิระเบิดเด้สะนวนเอ้ยข้อย
โดย
แม่นแม่น
<laughs>
อยู่แบบนี้คือว่าคัก
อีงตามผู้ม่วนหั้นน่ะ
แบบอยู่ธรรมชาติเลยนะ
อืม อืม เจ้านี่ อั่น ไฟเจ้าดึงมาแต่บ้านพู้นบ่
แม่น
อ๋อ อยู่ อยู่นี่พัด
ไฟแรงสูงเพิ่นเอาลงให้บ่ได้
อ๋อ
ก็มีแต่แก่ออกมาแต่บ้าน
อ๋อ ๆ ๆ ๆ อ่า คนแถวนี้บ่ได้มีไฟบ่
บ่มีมีแต่เรือนเรา
เอ้า
หึ
โอ้มีแต่เรือนเจ้าคนเดียวบ่
อิหยังเกาะ
โดย
อ๋อ เป็นจั่งใดคือว่าจั่งซั้น
แบบว่าเพิ่นบ่มีเงินแก่ออกมาแต่พู้นนะ มันแพง
อ๋อคันว่าเราสิเอาให้ม่สิก็บ่ได้บ่
โอ
บ่ได้ เพราะว่าไฟแรงสูงเพิ่นดึงลงให้จากหลักบ่ได้
อื
มีแต่ได้แก่มาอยู่กับบ้าน
ม อือ ถ้าสิเอานี่ต้องว่ามีหม้อแบ่งอีกตัวหนึ่งนี่แม่นบ่
แม่น
อ๋อ มันต้องมีหม้อแบ่งหน่วยหนึ่งมา
ถ้ามีหม้อแบ่งแล้วได้
อื
ตั้งไว้นี่จั่งเอาได้
ม
โดย
อือๆ
เพราะว่ามันสิต่อลงมาตรงเลยบ่ได้ มันต้องมีหม้อแบ่ง
แม่น
อ๋อ
ลาวมาพุ่นก็ไผสิบ่แรงปานใดเนาะ
ก็บ่แรง
มันไกลเนาะล่ะ
แม่นถ้าว่าตอนแลงนี่ไดน้ำไดหยังนี่บ่ได้
อืมมันอยู่ไกล
โอ
ถ้าว่าเปิดพัดลมแล้วไปไดน้ำนี่พัดลมก็บ่เย็น
้ อ๋
แบบซี้ไฟมันบ่อยากแรงมัน
อืม
อ
ไกลโพด
อ๋อ ๆ ใช้ก็ต้องฟ้าวใช้ว่าซั้นซะ
แม่น
<laughs> บัดกลางคืน
ต้องไดไว้แต่กลางวันแบบซี้
อ๋อ บัดกลางคืนแล้วคนร้อนหลายใช้
อืม
แม่น
ไฟหลาย
อืม
เพิ่นไต้ไฟฟ้าบ่ได้ ไดบ่ได้
ไผ
ไดบ่
อ๋อ
ก็ไต้ไผก็
ดังเลย
โอ
แบบนั้นเนาะ
แม่น
้
ไผก็ไต้ไผก็เป่งน้ำเป่งในมันก็
ป๊า เรือนเลาหลังบักใหญ่ม้างออกมาได้เท่านี้บ่ล่ะ
เพราะว่า
โดย มันหัก <laughs> แม่นไม้เก่า
โอ้ มันเป็นไม้เก่าเนาะอ๋อ
เหลือแต่ส่ำนี้ มันหักหมด
อืม ๆเหลือแต่ส่ำนี้กับอันที่ว่ายังอันนั้นหั้นแหละเนาะ
โดย
อืม
อือ ๆ ๆ ๆ อืม
หลายเติบเดะไม้เสร็จเรา
หลายเติบแล้วเราก็ได้ อ้าว ดีใจนำแหละ ได้เรือนได้ชานเนี่ย โอ้ ผู้ใหญ่นี่ยิงมาตรงเลยเนาะ
โดย
เคย อั่น เพิ่นก็เคยมาเล่นมาเยี่ยมมายามแล้วบ่
บ่เคย
อ๋อ
อืม
บ่เคยติ
แม่น
อืม คิดว่าเพิ่นผ่านบ่เนาะ เพิ่นเอามาให้เจ้าเฮ็ดเอง
โดย
อืม ตอนนี้ได้ตั้งเสาเทคานไว้
แม่น
อืม ถ้ามีงบมาอีกก็เพิ่มเติมขึ้นมาอีกเนาะ มุงหลังคา
โดย
อืม
เอาดินเข้าเนาะ
ดินเข้าน่ะมีงบแล้ว
อ๋อ
แม่นมีแต่ดินเข้าฮอดแต่ส่ำนี้
อ๋อ โอ้ เรือนหลังหนึ่งเพื่อสิตั้งขึ้นนี่แม่น
อืม ก็ต้องรอรอไปเทื่อละตอน <chuckles>
โดย
อืม
เพิ่นจะอาจแบบทำงานหาเงินด้ำเงินเดือน จะค่อยทยอยมา
โดย
อื
อีก
ม เอาเฮ็ดไปตามขั้นตามตอน เราก็มีหม้องพักหม้อง
แม่นแม่น
แม่น
เซาแล้ว
โดย
น้ำในก็มีใช้แหละ ก็สุดเท่านั้นแหล้วคนเรา
โดย
ครบแล้วเนาะ สะดวกสบายได้ไฟก็มีน้ำก็มี
แม่น
ปลูกผักปลูกหญ้าก็คักเดะนี่ดินนี่กว้างดี
โดย
อือ ๆ ๆ
น้ำก็มีแต่น้ำก็บ่ บ่หลาย <laughs> ได้แต่โอ่งเดียวไดแต่ละเทื่อน่ะ
เออ
น้ำหมด
บ่ทันได้มีห้องน้ำบ่นี่ล่ะ
ยัง
น้ำบ่แรงเนาะ
อ๋อดี
น้ำบ่แรง
ดีแล้วมีห้องน้ำส่วนรวมใกล้อยู่
<laughs>
<laughs> เออ
แม่นแม่นโอ้
ลงไปเนาะนี่ก็
อ้อๆ ไปเทื่อหนึ่งก็มีทุ่งไร่ทุ่งนา
แม่น
อ่า ก็สวนอ้อย สวนอ้อยนี่คือเป็นคนในบ้านนี่บ่ปลูก
โดย แม่น
อ๋อ อือๆ โอ้ เพิ่นสิอื่นมาเช่ามาหยังนะ
บ่แม่น
แม่นเนาะ
โดย
ช่างเพิ่นก็พักผ่อนแหล้วเนาะนี่
อืม
แม่น มันแดดแรง
เออร้อนมันแดด
เราจ้างขาดเลยบ่หรือว่าเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำนำเพิ่นบ่
ก็เลี้ยง
อ๋อ
แม่น
สร้างจักคนเพิ่นเฮ็ด
สาม
อืมเฮาสามคนเพิ่นเพิ่นก่อได้จักมื้อแล้วนี่
ก็ตั้งแต่สิได้เป็นเดือนแล้ว แบบว่าคือเพิ่นเคิกนำ แล้วก็ทางบล็อกมาบ่ทันนำ
อ๋
โอ
ของเราเป็
อ
้
นบล็อกก้อนใหญ่อยู่ดงเห็นมันมีแต่สองร้าน
อ๋อ
เพิ่นละเพิ่นมาส่งบ่ทันหั้นนะ ก็จนเป็นสองอาทิตย์
อ๋อ
หยุดเป็นหย่อนแหน่เนาะ
แม่น
อา
เราบ่ได้คิดเดะว่าเรือนน้องโมใกล้กันอยู่นี่เราบ่ได้รู้ใด
ๆแม่น <chuckles>
คันว่าบ่มีมาบ่มานำหมู่แม่นสิเข้าไปหม้องเก่า
โดย
บ่รู้แม่น
พู้นแหล้ว
โดย
บ่รู้
รู้อยู่ว่าเพิ่นอั่นเห็นอั่นในคลิปอั่นบ่าวเตียงอยู่ว่าย้ายหากเราบ่รู้ว่าเพิ่นย้ายหม้องใดเราก็บ่เคยมาเนาะ
โดย
ทางช่างเพิ่นพักผ่อนไสซะเพิ่นกินข้าวแล้วบ่
พู้นเพิ่นไปเรือนหลังนั้นเรือนสาวต้า
ยัง
อ๋อสิได้เวลาช่างเพิ่นกินข้าวแล้วเดะซะเราก็บ่ได้มีหยังเนาะมีแต่ให้ทางน้องอั่นโมเนาะไว้ซื้ออั่นเอ็มร้อยเอ็มร้อยให้เพิ่นเด้อล่ะเด้อ
ต่อยัง โดย ขอบใจสาวบุญหลาย
โดย <laughs> เพิ่นก็ยังจื่อข้อยอยู่เดะสนวนมาบ่ได้มาแต่ปี
ๆโดย
จื่อเนาะ
กายนี่
เรานาน ๆ มาที
<laughs> โดยบ่พอสิได้อั่นผ่านเราก็ได้มีเวียกมีงานทางนั้นก็โดนโดนก็สิแวะมาเนาะ
โดย
มาแสดงความยินดีนำเพิ่นเป็นรูปร่างใหม่เรือนก็ได้ใหม่บัดนี้
โดย
มีแต่แนวใหม่ๆเด้น้องโม <laughs> มีแต่แนวใหม่ๆมีแต่แนวดีๆเข้ามาในชีวิต
ดีใจนำเนาะดีใจนำ
โดย
เนาะล่ะบัดนี้เนาะ
โดย
อ่าดีใจนำ
เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไป
บ่ได้เจ็บบ่ได้หยังเลยบ่ล่ะบ่ได้เคืองได้หยังบ่
บ่ได้เจ็บ
อ๋อ
มันมีแต่อย่างเดียวแบบเวลาเราย่างแล้วอยากล้ม
ฮะ
เวลาเราย่างไปแบบว่าโดนโดนแล้วมันสิล้ม เพราะว่าเพิ่นเอาอันนี้แข้งเราออก
โอ้แบบแบบ
โอ
เด้
โอ้้แบบว่าเพิ่นปาดเอาเนื้อแข้งเราเบิ่งเด้อขออนุญาตเด้อ
เพิ่น เอาเนื้อแล้วก็ เส้นเลือดขึ้นมาต่อกันนี่นะ
อ๋อเก่งแท้หมอ
อื ม
โดยก็เลยล้ม
นี่บ่
โอ
โอ้แบบว่า
อยากล้มดู๋
้
โอ้แบบว่าก็เฮ็ดให้เราอ่อนเพลียนี่อ๋อ
แม่นเพราะว่าเพิ่นเอาเส้นออกเส้นหนึ่งแล้วเดะมาต่อนี่ ก็เลยมันเป็นแผลยาวเลยนี่นะ
อ๋อ อ๋อๆเบิ่งเบิ่งดูล่ะ
โดย
โอ้ขออนุญาตเด้อ
เก่งแรงอีหลีเนาะเพิ่นเนาะ
แม่น
สัตว์ว่าเก่งเนาะหมอนี่นะ
โดย เอาเส้นเลือดมาต่อกันก็ได้หั้นนะ
อื
เออแม่น
ก็ถือว่าเก่ง
ม
ยังสามารถแบบโต้ได้
คือเก่งแท้กะดักกะโด้เนาะแต่นี่
แม่น แล้วก็เอาเนื้อขึ้นมาตาบกันบาดนี้
อืมแบบเพิ่นเพิ่นเอาตัวเนื้อเน่ามันทิ่มแล้วเอามาเอาเนื้ออยู่ในแข้งเราไปตาบ
อืม
แม่น ไปตาบ <chuckles> เพ้ราะว่ามันใหญ่เดะ
โอ
เพิ่นเลยเอาขึ้นมาแทน แล้วก็เอาเส้นเลือดมา
อืมเจ้าก็ได้เห็นอยู่บ่ตอนสิเสียหั้นล่ะ
บ่ได้เห็น
แล้วเพิ่นทิ่มเลยบ่ให้มาใกล้เลย
เพิ่นเอาไปวิจัย
โอ
ว่ามันเกิดมาสาเหตุหยังจั่งซี้นะ
้ อาๆๆๆๆ
โอ้ ไปตรวจไปเช็กเบิ่งอีก
อ๋
อา
แม่น
อ
แต่เราบ่ได้เห็น เพราะว่าผ่าตัดก็เบิดมื้อเลยหั้นนะ เข้าตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนแปดโมงครึ่งจั่งได้ออกจากห้อง้ผ่าตัด
อ๋อ โอ อ๋อๆ เวลาอั่นเจ้าหยำข้าวจ้ำหยำหยังนี่เจ้าเคืองอยู่บ่ล่ะ
ก็บ่ได้เคือง หากแต่แบบว่าคือเราหยำนี่มันอยากช้ากว่าเรามีแข้วเดะ
โอ้ เพราะว่าเราบ่มีแข้วทางลุ่มเนาะ
แม่นแต่ว่า
อื
เออ หยำนี่ไปเคืองไปหยังก็บ่ได้เคือง
ม
คือเราคือคนปกติ
อื
คือตอนเราบ่ได้เป็นหยัง
ม
แต่พอเวลาเราเว้าเราว่านี่มันแบบว่ามันบ่อยากแจ้ง
อือๆๆๆๆ
เพราะว่าเราบ่มีแข้ว
อืม แม่นๆ รู้ เออแม่น
แม่น
เข้าใจเลาอยู่เนาะ
โดย <chuckles>
<laughs> อ่า ดีใจนำเด้อล่ะเด้อภูมิใจบ่ล่ะที่หน้าตัวเองเป็นแบบนี้แหละ
โดย ภูมิใจแล้วก็ดีใจ
เออ
บ่คิดว่าสิได้มากลับมาเป็นจั่งซี้หั้นนะ
อ๋อ
ถือแบบว่าเออ ก็โอเคอยู่
อาๆๆถึงสิบ่
ก็สิ
อั่น
ถึงสิแบบว่ามีแป้วมีแมงก็ เออ ก็แบบว่ายังภูมิใจที่เองได้มาส่ำนี้จั่งซี้นะ
อ่า ภูมิใจนำที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่ได้ช่วยเราเนาะล่ะเนาะ
โดย
อ่า เพิ่นยื่นมือเข้า
โทรศัพท์เจ้า
บ่ ของเจ้าหั้นแหละเนาะ อ่ะ บ่เป็นหยังล่ะ อ่า มื้อนี้ก็ได้มาคุยกับน้องเพิ่นก็ได้
โดย
รบกวนเวลาน้อง ก็รู้อยู่ว่าทางน้องเพิ่นก็นั่นอยู่ แต่เราก็อยากมาแวะมาเยี่ยมมายามเนาะล่ะเนาะ
โดย โดย
โดย
มาให้กำลังใจ
ไปมาเส้นนี้ก็แวะมาเยี่ยมมายาม
มาได้ <laughs> โดย
<laughs> มาให้กำลังใจน้องเพิ่นนำเนาะล่ะเนาะ ดีใจนำเรือนก็ได้นะ
โดย
คือว่ามื้อนี้ก็เราสิขอตัวไปจบคลิปก่อน แล้วก็สิไปเวียกหม้องใหม่เนาะ มีแต่ดีใจนำน้อง
โดย
สู้ๆเด้อล่ะเด้อ
โดย
สู้ต่อไป
<laughs> เออ อ่ะจั่งใดก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะล่ะเนาะ
โดย
สบายดี
โดย สบายด
โดย
ี
โดย สบายดี
โอเคนะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แวะมาเยี่ยมทางเรือนน้องโม ดีใจนำน้องว่าเรือนเราส่ำเรือนน้องหมวยพี่น้องเอ้ย สิบสองคูณเจ็ดเนาะ อ่ะ จั่งใดสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพาจากไปก่อนเด้อ พ้อกันในคลิปหน้า ขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณา ขอบคุญขอบคุณหลายๆ อ่ะ คลิปนี้อำลาพาจากไปแล้ว สำบายดี